วันนี้ผมจะทำแอ๊บถั่วเน่าหื้อผ่อนะครับผม
ถั่วเน่าทำจากถั่วเหลืองครับ ใจ๊เวลาเมิน 4 วันปุ้นกว่าจะได้กิ๋น ก่อนอื่นเฮาก็เอาแจ้น้ำข้ามคืนข้ามวันก่อนเน่อ สุมไฟตั้งหม้อแก๋งดำ สุนหลัว ต้มน้ำ ล้างถั่วเหลืองตี้แจ้ข้ามคืน แล้วก็หวนน้ำออก ต้มหื้อสุกครับผม เสี้ยงหลัวเป๋นแก็บปุ้นนะ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก ของฮักอยู่ตี้คนเปิงใจ๋เด้อ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นอู้ไว้ในสมัยก่อนเนาะ มันเป๋นความนิยมชมชอบส่วนตั๋ว อี้ อาหารจะลำหรือว่าบ่ลำอยู่ตี้ความชอบของคนกิ๋นแหมกำนึ่งเน่อ ต้มสุกแล้วเฮาก็หวนน้ำฮ้อนออก จ๋นมันหยัดน้ำ แล้วเฮาก็ห่อใบต๋องกล้วยแบบนี้ละครับ
แอ๊บถั่วเน่า
ส่วนผสมพริกแก๋งก็จะมีพริกแห้ง หอมเตียม กะปิต๋ำละเอียด เครื่องปรุง ผงนัว เกลือป่นครับ ส่วนผักจีก็เอาไว้โรยหน้าต๋อนห่อเน่อ เครื่องครบแล้ว เฮาก็มาแกะเอาถั่วเน่ามาต๋ำครับ กลิ่นดีเม็ดงามขนาด ถั่วเน่าของแต๊ต้องมีกลิ่นโอนเน่อ แต่งดังหน้อยนึ่ง <laughs> แล้วก็ใส่ลงไปในครก
มาเริ่มต๋ำกั๋นเลยดีกว่า
ต๋ำหื้อป่นแล้วก็ใส่พริกแก๋ง ผงนัว เกลือป่น แล้วก็ต๋ำจ๋นเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเลยครับผม ถั่วเน่าเป๋นอาหารปื้นเมืองตี้แป๋งมาจากภูมิปัญญาจาวบ้านครับ มีต้นก๋ำเนิดมาจากไตใหญ่
ต๋ำหื้อเข้าพริกเข้าเกลือ หลังจากนั้นเนี่ยเฮาไปห่อใบต๋องครับ หลังจากนี้เฮาจะมาแอ๊บแล้วก็ไปนึ่งนะครับผม
ซอยผักจี เตรียมใบต๋อง และก็จีกใบต๋องหื้อพอดีห่อ มาห่อกั๋นดีกว่า ห่อบ่ยากครับผม
ต๋องสองแผ่นครับผม แอ๊บพอดี
ตบซ้ายขวา ห่อหื้อแบน โรยหน้าด้วยผักจี มันเพิ่มความหอมเน่อ
แอ๊บถั่วเน่า เฮาเอาไปนึ่งดีกว่าเนาะ
กำกิ๋นปื้นบ้านตี้อยู่กู้คนเมืองล้านนาสุดเจ๋น ภูมิปัญญาจาวบ้านตี้มีคุณค่าตางโภชนาและก็ตางวัฒนธรรมครับ แอ๊บพอดีบ่หลวงเกินไป จากนั้นก็เอาไปนึ่งเลย
นึ่งครับผม นึ่งเสร็จเฮามาจิ้มรสชาติกั๋นดีกว่าว่าแอ๊บถั่วเน่าจะลำก่อ
แอ๊บถั่วเน่าวางเป๋นแหลบเป๋นแหลบในไหซึ่ง นึ่งกึ่งชั่วโมง สังเกตว่าตองมันจะเปลี่ยนสีครับผม สุกแล้ว กำกิ๋นปื้นบ้านตี้หากิ๋นยาก และก็เยียะหลายวัน กิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ กับข้าวนึ่งก็ซ้ำเหมาะ
คงเป๋นเมนูในใจ๋ของใผหลายๆ คนนะครับ ตี้ชอบกิ๋นแอ๊บถั่วเน่านะครับ